เอาละครับผมวันนี้เรามาอยู่ใน map Blox Fruits Update 26 นะครับผมก็มีการ rework ผลมา 3 ผลเนาะก็มีผลนกผล barrier ผล gravity นะ เนี่ยผม ผลนกนะ หรือว่าผล falcon นะผมซึ่งเปลี่ยนเป็นผลนกอินทรีนะ เดี๋ยวผมจะมาลองกินกันดีกว่านะครับผม ต้องยอมสลัดผมผลพระทิ้งนะ ก็ไม่ใช่ปัญหา กินเลย โอเคครับผม ผล eagle นะ นี่นะผมมี skin ด้วยนะ ซึ่ง เดี๋ยวเราค่อยแล้วเดี๋ยวค่อยแล้วกันนะผมเดี๋ยวค่อยไปหาแล้วกันนะ ก็ก่อนอื่นเลยเรามา โอ้เดี๋ยวนะแป๊บนึง โอ้ยเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมขอกลับไปเกาะกลางก่อนนะ โอ้โห ผมเดี๋ยวไป restack ก่อนเดี๋ยวไป restack ก่อน มันเบามากเลยนะผลนกเนี่ย มันเบาเพราะว่าผมไม่ได้อัพสายผลนะ เพราะว่าใช้ผลพระไง นี่โคตรสวย นี่ ไปเดี๋ยวเราไป restack ก่อนนะ โอเค อันนี้ restack ปะ ใช่ restack นะครับผม restack โอเค เดี๋ยวปรับเลย โอเค เดี๋ยวปรับประมาณนี้แล้วกันนะครับผม อ๋อ ต้องมาฟาร์มอีก50เวล เดี๋ยวค่อยที่หลังแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวดีกว่าครับผม เอาล่ะมาทุกคน ก็เพิ่งไปฟาร์มมาร์ทมานะ นี่นะผมท่าตีปกติ มีชาร์จนะครับผม โอเค เรามาตีมอนดีกว่าครับผม นี่นะ ปึ๊บตูม ตูม เอาละผมเรามาดู skill 1กันดีกว่าครับผม ก็จะประมาณนี้นะ บอม skill 2ครับผม เหมือนปืนคู่นะ สวยมากๆเอาครับผมเรามาดู skill 3ครับผม นี่นะ เป็นการจับทุ่มเหมือนผลมังกรนะ อ๋อ เรามาดู skill 4กันนะครับผม เดี๋ยวนะ โอเคนะผมประมาณนี้นะ นี่นะสวยมาก ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  นี่ combo ได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะปึ๊บโอเค เอาผมเดี๋ยวเรามาดู skill ที่5ผมเป็น skill บินนะ skill F นะผม นี่ ประมาณนี้นะ บินได้นะผม skill 1เหมือนเดิมนะเหมือนเดิม skill 2 skill 3ครับผมโอ้อันนี้ไม่โดน นี่นะปกตินะผม นี่ ฟึบ โอ้หามุมยาก เนี่ยผม โอ้ยโอ้ย ตูม นี่เรียบร้อย โอเคฮะเดี๋ยวไปผลต่อไปเลยดีกว่านะ เอาละผมมาถึงผลบาเรียมั่งนะ นี่นะผมซึ่งเปลี่ยนชื่อว่า Creation นะผมผล Creation นะ อ่านถูกปะวะเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวปึ๊บ โอเค เนี่ยผม โอเค สวยนะ นี่ เหมือนเป็นบล็อกเกมอะนะ เป็นบล็อกเหมือนมันเป็นบล็อกของเกมอะไรสักเกมหนึ่งนะผม จำไม่ได้แล้วเกมต่อบล็อกอะ โอเคผมเดี๋ยวกินเลยดีกว่าขวบขวบขวบ โอเค drop อะไรครับผมไม่ให้ นี่ ไม่อะเดี๋ยวไปฟาร์มม้าต่อละ เอาละครับผมมาเรามาดู skill เอ้ยเรามาดูตีปกติก่อนดีกว่านะครับผมนี่คือตีปกติไม่ดิไม่ใช่ตีปกติเป็น เขาเรียกว่า skill เสริมแล้วกันนะครับผม นี่นะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ เรามาดู skill 1ฮะ ปัก skill 2ครับผม บอบมี2แบบนะเดี๋ยวให้ดูแบบที่2เนี่ยผมอันนี้จะจับได้นะ skill นี้จะจับได้นะผมนี่ โคตรเท่ นี่บอบ skill 3ครับผม ตูม โอเคครับผม ฮึบปะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเมืองเลยนะ เป็น โคตรสวยนะฮะ <laughs> นั่นแหละครับผมไป ผมเรามาดู skill F นะผม skill สร้างนะ skill วินนะผม ทำไมมัน <coughs> ทำไมมันคุ้นๆโอเคครับผมแล้วเรา เดี๋ยวแป๊บนึง บวบ โอเคครับผม skill F มันมีอีก skill นึงครับผมต้องกดค้างนะ นี่ ก็จะเป็นโหมดสร้างนะครับผม เดี๋ยวผมไปเกาะกลางดีกว่านะ เอาละครับผมเรามาดูกันนะ เบรอเดี๋ยวไปนอกเกาะ ต่อไปข้างนอกโอเค นี่นะ อ๋อโอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเบร ก็ประมาณนี้นะ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวฮึบอีกทีครับผม แวบแปะสวย เดี๋ยวผม คิดอะไรออกแล้ว ไม่หรอกฮะนี่ตรงนี้เห็นไหม เรียบร้อยกันเลย <laughs> ฮ่าฮ่า โอเคครับผมเดี๋ยวเรามากินผลกาวิตี้ดีกว่านะครับผมก็มีแค่นี้แหละนะ โอเค เรามากินกาวิตี้กันดีกว่านะครับผม ผลไฮไลท์เลยนะ นี่ครับผม โคตรสวยนะฮะ เรามากินกันเลยดีกว่าครับผม ไม่ลีลาหอบหอบหอบ นี่ เดี๋ยวไปฟาร์มไม้ก่อนนะทุกคน เอาละผมตอนนี้เหมือนจะมีบอสเกิดนะผมเป็นบอสใหม่นะ โอ้โหโอ้โหโคตรแหลกโคตรแหลกโอ้ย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 แหลกแหลก ไอ โอ้โห โอ้ โอ้โห อ๋ออ๋อโอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ค้างเลยเอา โอ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้โหโอ้โอ้ โอ้โหรีตัวดีกว่าทุกคน รีตัวไม่ไหววะ เอาหมดเวลาก่อนเบร เอาละผมมาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูโซนใหม่ของเกาะทิกินะครับผม ตอนแรกคิดว่าเป็น C Event นะแต่ก็เนี่ยผมเป็นโซนใหม่ของเกาะทิกินะ นี่ ก็สวยอยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวตีบอสเดี๋ยวผมมาตีอีกทีคลิปหน้าแล้วกันนะ เนี่ยมีตาแดงตัวหนึ่งครับผมยังไม่รู้นะว่ามันต้องทำยังไงนะถ้ารู้ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นนะ เหมือนบอกว่าต้องใช้ผลนกด้วยนะซึ่งนั่นแหละฮะ กินไปแล้ว <coughs> โอเคเดี๋ยวเราไปรีวิว skill กันดีกว่านะครับผม ไป เอาละครับผมมา นี่คือ skill เสริมนะครับผม skill เสริมก็มี ขอเรียกว่า3แบบด้วยกันนะผม skill เสริมนะ ก็จะมีแบบเนี่ยผมมีแบบลาก ก็ลากไปประมาณนี้นะลากซ้ายลากขวาลากหน้าลากหลังนะครับผม นี่นะ แล้วก็ เนี่ยผมแบบที่3บอบ ประมาณนี้นะ บอบ เป็นอุกกาบาตตกนะครับผม นี่ก็ บึ๊บ นี่ skill เสริม ปึ๊บ เอาละผมมาเดี๋ยวเราจะมา เอา skill หนึ่งครับผม skill หนึ่งก็จะประมาณนี้นะ บม ครับผมนี่คือ skill สองนะเดี๋ยว ปึ๊บนี่ โคตรสวยนะครับผม เอาละผมเรามาดู skill 3กันดีกว่านะครับผม สีม่วง <laughs> อันนี้ครับผมคือ skill 4นะ ปึ๊บ ตูม 0,000นะฮะ <laughs> เอาละผมเดี๋ยวเราลืมดู skill บินเลยนะผมนี่นะ skill บิน ก็จะประมาณนี้นะ skill บินนะ โอเค นี่คือ skill บินนะครับผมเดี๋ยวผมไปดูนะผมว่ามันจะเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมแหละนะผมนี่นะ ฟึบ เอาไม่โดนอีก ว้าว เอาว้าวอีกเอา โอ้โห ฟึบ นี่นะฮะ โอ้ยฟ้าผ่านะฮะโทษที นี่นะ ประมาณนี้ครับผมปึ๊บ โอ้ย นี่นะ เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิม มันจะส่งเอาโอ้โหเรียบร้อยฮะ โอ้โหลากไป ตูม นี่นะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกคน โอ้ย เดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันดีกว่าครับผม ไปเราไปสุ่มผลกันดีกว่านะครับผม มา เอา โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาทำสูตรสุ่มผลกันดีกว่านะครับผมมา เริ่มจากนี่เลยนะปึ๊บ สีม่วง โอ้มไปฮะสุ่มผลเลย มาเรามาดูสูตรนี้เราจะได้ผลแล้วกันนะผม สูตรสุ่มผลนี้เราจะได้ บากี้เบรอ ก็มีแค่นี้แล้วเนาะ โอ้ทุกคนเดี๋ยวทุกคนนะผมลืมอะไรไปอย่างหนึ่งนะผมก็คือ เนี่ยผม ตรงนี้นะ เรามาตรงลงดันนะผม ก็มันจะมีหัวข้อมาใหม่ใช่ไหม เนี่ยผมแอดมิน panel นะ admin panel นะครับผม โอเค ก็จะมีกวิตตี้กับ eagle นะผมซึ่งกวิตตี้เนี่ยมันต้องทำให้ตื่นก่อนนะผมถึงจะเป็นฉาก intro นะซึ่ง เอาเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะผม ต้องทำอะไรหลายอย่างด้วยนะ ซึ่งไปดู quest มามันก็ง่ายอยู่นะผมแต่คือมันนานนะ ก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย โอ้ ฮ่าฮ่า โว้วโว้วโว้วฟ้าร้อง เอ้ยหวัดดีพี่ชาย นี่ เห็นนี่เป้าพี่ชาย ตูม ไปละโอ้ยฟ้าผ่าโอ้ย